ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ เอ่อ Convoy T สอง นะครับ อ่ะ นี่นะ Convoy T สอง ตัวนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เนื่องจากวงจรมีปัญหาก็คือมันมีชิ้นส่วนหลุดออกมานะ ก็ใช้ใช้ไปไม่แน่ใจว่าทำไมถึงหลุดหรือใส่ถ่านแล้วไปเกี่ยวกับตัววงจรด้วยหรือเปล่านะครับ อ่า วงจรตัวนี้นะที่มีปัญหานะครับ อ่า นะ นี่นะครับ เห็นสามจุดด้านนี้ไหมเอ่ย ตรงนี้นะ ตัวนี้ลอง search หานะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรซ่อมนะ ก็เลย อืม จำเป็นต้องเปลี่ยนวงจรใหม่นะครับ เพื่อให้ตัวไฟฉายนั้นกลับมาใช้งานได้ปกตินะ โอเค ก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะ ก็เปลี่ยนวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูการทำงานของเจ้าไฟฉายนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเคยมาส่งมาเปลี่ยนหลอดนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้แสงกว้างกว่าเดิมนะ ก็เปลี่ยนไปเป็นหลอด เอ่อ เอส เอส ที สี่สิบ ให้นะครับ เปลี่ยนเป็นหลอด เอส เอส ที สี่สิบ ให้นะครับ แล้วก็เพื่อให้หลอดนั้นได้แสงกว้างมากกว่าเดิม แล้วก็ลูเมนสว่างกว่าเดิมด้วยนะครับ อ่า นี่นะ นี่นะครับ หมดหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ระดับแสงนะครับ มีสี่ระดับแสงนะ วันนี้หมดหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มีแค่สี่ระดับแสงแค่นั้นนะ ลูกเล่นฟังก์ชันอื่นๆก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้เจ้า ที สอง ตัวนี้นะครับ จะใส่แบตเตอรี่ได้ทั้งสองขนาดก็ขนาด สอง เอ นะครับ แล้วก็ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ใส่ได้ทั้งสองขนาดนะ ที่ผมลองอยู่เนี้ยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นี่นะครับ ถ้าใส่ สอง เอ นะครับ ค่าความสว่างมันจะลดลงนะ อย่าง หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย ค่าความสว่างอยู่ที่ เอ่อ ตามสเปคโรงงานนะ ของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ลูเมนนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะสว่างอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ลูเมนได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองอันนี้นะ นี่แบต หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะ เดี๋ยวผมลอง เอ่อ ตัวนี้นะครับ เป็นถ่าน สอง เอ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ก้อนนี้ไม่รู้มีไฟหรือเปล่านะครับ ลองเข้าไปก่อน เพราะว่าบางก้อนถ่านแบตเตอรี่บางก้อนนะครับ ก็ใช้งานจนหมดแล้วก็วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะครับ หยิบเจอก้อนไหนก็หยิบมาใช้เลย อ่า ยังมีอยู่นะครับ นี่ สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ สอง เอ นะครับ ก็ติดได้เหมือนกันนะ อ่า สอง เอ กับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ แบตเตอรี่มีขนาดเท่ากันนะครับ แต่ต่างกันเรื่องโวลต์นะครับ โวลต์ไฟนะ สอง เอ เนี่ย ก้อนสีดำนะครับ แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ เอ่อ โวลต์ไฟนะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ส่วน หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย ถ้าแบตเตอรี่เต็มๆนะครับ ไฟอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ แต่ว่าข้างฉลากเนี่ยเขาติดว่า สามจุดหก โวลต์นะ มันจะ เอ่อ ความแรงของแบตเตอรี่จะเยอะกว่านะครับ จะเยอะกว่าหนึ่ง เอ่อ เยอะกว่า สอง เอ นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายแล้วนะ ก็ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายนะครับ หรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้ครับ สวัสดีครับ